ห้ามต่ำกว่าประมาณแปดสิบเซน คือสองด้านเนี่ยเรียกว่า bifacial เนี่ยครับ bifacial panel เนี่ยอันเนี้ยถ้าติดหลังคายังไงก็หมดสิทธิ์
อืม อืม
ไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น ราคาสูง
อืม
ไม่ต้องใช้
เหมาะกับโซลาร์ฟาร์ม หรือ ดาดฟ้า ดาดฟ้าเนี่ยยกยกอยู่แล้วยังไงก็ยก
อืม
นะครับทำให้พอดีเลยข้างหน้าแปดสิบข้างหลังเมตรหนึ่งอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วทาพื้นสีขาวไปเลยหรือคอนกรีตธรรมดาปกติพื้นปูนก็ยังดี นะครับแต่ถ้าเป็นหญ้าหญ้าก็ซับแสงหมด ถ้าไม่สะท้อนดินยังดีหินก็ได้ นะครับประมาณนั้นนะฮะ bifacial มีอะไรก็คือราคาสูงสองด้านแล้วก็มีเทคโนโลยีเรื่องเทคโนโลยี
อืม
ถ้าติดหลังคาจริงต้องติดให้สูง ถ้าจะให้สะท้อน สะท้อนได้ครับแต่ต้องสูงหน่อยอันนี้หลังคาก็คือมันก็จะเป็นประมาณแปดสิบเซน ถามว่าโอเคไหมก็ คนเดินได้จริงแต่ว่า โครงสร้างก็หนักบอกโครงสร้างมันหนัก แปดสิบเซนนะครับก็เลยไม่ค่อยนิยมทำ กันเท่าไหร่ นะครับส่วนของ ถ้าผมว่าเราต่อรางนะครับ ต่อรางเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าปกติถ้าเราใช้ของของจีนที่บอกนะครับมันจะใหญ่กว่านี้นะฮะไม่ต้องกลัวความแข็งแรงไม่ต้องการความแข็งแรงมันได้อยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
คือเราขึ้นไปเนี่ยเหยียบเนี่ยปกติ L จะอยู่อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับอยู่ประมาณนี้ นะครับ
อืม
น้ำหนักมันกลับรับได้อยู่แล้ว เราสามารถเหยียบได้เพราะเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนตรงไหนต่อ ถูกไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเลยมันจะอยู่ประมาณนี้ประมาณเมตรหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
นะครับได้อยู่น้ำหนักรับได้ครับ พอถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเป็นกลางเนี่ยเราจะเหยียบได้ไหมเหยียบได้เลยครับ นะครับแต่ขอให้อยู่บนแผ่นแล้วก็เหยียบบนตัว middle clamp นี่ครับเหยียบตรงนี้ ข้อดีการเหยียบ middle clamp คือหนึ่งการลื่น เพราะอะไรมันมี
อืม
ล็อก
อยู่ที่ไม่ใช่
กิน รองเท้าอยู่ แล้วอยู่บนขอบพอดี มันไม่ได้กดแผ่นโดยตรงก็คือมันกดที่ตัวรางด้วยข้อดีของมันเลยนะครับ คือการโอกาสแผ่นแตกแทบไม่มีเลยไม่มีเลยดีกว่ายกเว้นล้ม เหมือนเมื่อสักครู่นะครับอันตรายนะครับอันนี้ขึ้น
อืม
นะครับแต่ดีมีเพื่อนช่วยผมบอกว่าต้องช่วยกันดูดูกันนะครับมาทำงานด้วยกัน นะฮะขึ้นจริงๆนะครับผมบอกเลยเต็มที่เลยบนหลังคาเนี่ยแล้วเล็กๆเนี้ยไม่เกินสองคนหรอกครับ ต้องช่วยกัน
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยขอบจำได้ไหมครับที่เราเห็นเมื่อกี้ขอบ เราเข้าไปยืนได้ แต่ถ้าติดแผ่นเต็มจริงๆแถวเดียวเลย เรายืนไม่ได้นะครับแผ่นจะอยู่ขอบ พอดีถามว่าทำยังไง ทำไงได้ครับ เราใช้เท้าเราเนี่ยดันช่วย ปกติเท้าเราจะอยู่ใต้แผ่น แล้วก็เอาข้อเท้าครับข้อเท้าเนี่ยดันแผ่นไว้ ให้มันชนแน่นพอดี นะครับแล้วมือหนึ่งจับได้
อื
วิธีแค่นั้น ผมทำอย่างนี้จริงๆส่วนประแจท้อง โอกาสการใช้ต้องบอกว่าน้อยมากยกเว้นหลังคาโรงงานครับ หรือหลังคาที่ขึ้นง่าย เท่านั้น นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคือเราลำบากแค่จับแผ่นก็ลำบากแล้ว นะครับอุปกรณ์ต้องบอกเลยนะฮะ ส่วนการต่อแผ่นเนี่ยถ้าต่อคนเดียวอ่ะบอกเลยว่าง่ายกว่าครับในการเดินระยะเพราะอะไรอันเนี้ยหลังคาเนี่ยเราเดินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เดินได้หมดแต่ถ้าไปเจอ รันคู่หรือเมทัลชีตมันมีระยะ
อืม
ห่าง ใช่ไหมครับแต่หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
อืม
ห่างปุ๊บไอ้สองคนที่ยืนเนี่ยระหว่างห่างกันเนี่ยต้องมือเอื้อมอย่างเงี้ยครับจับแผ่นหัวท้ายไม่มีทางครับ ต้องคนเดียวอย่างเดียวครับพอถึงรางปุ๊บวาง วางเสร็จปุ๊บค่อยๆเข็นไป นี่ครับไม่ต้องจำเป็นต้องถึงเดินถึงรางนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเดินถึงไอ้แผ่นต่อกันเลยนะฮะวางรางปุ๊บแล้วค่อยๆเอาใช้เข่าก็ได้ เข็นไม่ได้เบาแรง อันนี้คือเทคนิคคือที่ติดตั้งไงจะเป็นอย่างนั้น เอาแผ่นวางบนนี้ฮะ ปึ๊บ
แล้วก็สไลด์
นะครับแล้วก็เอาเข่าเนี่ยดันแผ่นไปด้วย มันก็วางอยู่บนรางอยู่แล้วไงครับสไลด์ไปเรื่อยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปจนถึงแล้วก็วางลง แล้วก็วางเสร็จปุ๊บก็เนี่ยครับมือเอื้อมแล้วก็เกี่ยว แล้วก็เอาเข่าเอาไอเอาข้อเท้าดันแผ่นให้ชิดแล้วก็ขัน จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ขันด้านหนึ่งได้ปุ๊บอีกด้านหนึ่งมันจะแง้มเป็นตัว V ไว้ ใส่ใส่ปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็ขันให้กลับตัว หน้างานจริงต้องได้ทำครับ อันนี้ถือว่าเป็นงานแรกที่ต้องบอกว่ายาก แต่ว่าหลังคาบ้านปัจจุบันเป็นแบบนี้เยอะ ก็เลยทำอันนี้ให้ตัวอย่าง
แบบเรียบๆอีกให้นะไอ้นั่นมันสยิวกิ้วเลย
ใช่ครับ ครับแบบเรียบๆเนี่ยแบบหลังคาที่ติดง่ายจริงๆเลย metal sheet จริงๆครับ metal sheet สองอย่างโรงงาน กับ metal sheet ทั่วไปที่เราเห็น แต่ metal sheet ทั่วไปข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าแปมันรับหนักได้แค่ไหนอันนี้เขาทำแค่ล่ม
ห่างไว้ห่าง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 
ห่างเหล็กออยอ่าเหล็กแปรเล็กหนึ่งนิ้ว อย่างเงี้ยนะครับอ่าหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยมันก็จะลำบากหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ที่ผมไปเจอที่ยากที่สุดเลย ยากมากๆเลยคือหลังคาสังกะสีรุ่นเดิมเลย รุ่นโบราณเลยครับ
แต่รับน้ำหนักได้
ก็คือมันเป็นแปรไม้ธรรมดาแต่ไอ้ที่ไม้ธรรมดาไม่ใช่ไม้ธรรมดาคิดว่าไม้ธรรมดาแค่ไหนครับ ไม้ยูคาลิปตัส
โอ้ย โอ้
ง่ายไหม
ยิงฉลับแล้ว ไม่รู้จะ
เพราะอะไรครับที่มันยาก
มันไม่เสมอฮะ
มันกลม
อืม
แล้วมันคือ อย่างเงี้ย
อ่าไม่เสมอ
เราก็ผมก็ต้องยิงเล็งครับเล็งเอาเอารางวางก่อน ให้มันได้แนวมากที่สุดเอารางเนี่ยวางเป็นแนวครับ รางเนี้ย วางเป็นแนวเลยว่าจะเอาแนวนี้ เราค่อย mark เราค่อยยิงครับ รางเนี่ยเป็นตัวดีที่สุด ส่วนว่ามันจะตรงไม่ตรงรางเอียงไม่เป็นไร เพราะมันคือบังคับด้วยแปข้างล่าง
อืม
นี่นะฮะแปรล่างแปรบนเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันแต่ว่าขอให้มันใส่ ตัว middle clamp ได้
อืม
เนี่ย middle clamp เกี่ยวได้ก็ยึดหลังได้แล้ว ยึดแผ่นได้แล้ว ขอให้เกี่ยวได้อย่างเดียว แต่ขอให้มีสองอันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมเลยครับขึ้นไปร้อนๆเลยโหลืมสุดท้ายลืมเนี่ยให้มันอย่างเงี้ยเป็นไงครับ
ลง
ข้างบนนะอย่างนี้เลยข้างล่างอยู่นี่เลย
อืม
ใส่แผ่นไม่ได้วางได้แผ่นเดียว ลืมอย่างเงี้ยโหขันแทบตายเลย ถ้าแผ่นเส้นเดียวไม่เท่าไหร่นะน็อตไม่กี่ตัวครับ ถ้าเจอสักสี่เส้นนะครับโห L กี่ตัวครับเล็งไป
ผมไม่เห็นเลย
อันนั้นต้องตั้งจุดอันหนึ่งให้ได้เลยปุ๊บแกะเรื่อยๆนะครับให้ตรงกัน ส่วนว่า L เนี่ยจำเป็นต้องตรงกันไหม ในหลังคาหนึ่งอันอย่างนี้นะครับ เออว่าอยู่อย่างนี้ มันอาจจะตรงนี้เราไม่ใส่เราไปใส่ตรงนี้ได้ไหม ขึ้นอยู่กับหลังคาดัดแปลงได้นะครับ อย่าซีเรียสว่าเอ้ยมันต้องตรงไปถ้าตรงเป๊ะมันสวยแหละ สวยจริงน้ำหนักได้ดีเดินได้ แต่ส่วนใหญ่ผมบอกเลยว่าไม่ได้เดินหรอกครับบนแผ่นนะ เพราะอะไรเรากลัวความเสียหาย
อืม
ถ้าแผ่นแตกขึ้นมาเรา ไม่คุ้มเราขาดทุนกำไรไม่ได้เยอะหรอกครับติดตั้งครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับก็อยากให้มันดีที่สุดละกันนะครับ
อืม
พยายามอย่าให้หันเข้าหากันอย่างนี้
อืม
เพราะมันจะแคบ ยกเว้นว่าเอ้ยแปรมันห่าง นะครับแปรมันห่างได้ครับหันเข้าหากัน นึกออกนะ หันเข้าหากันนี้ก็ได้ถ้าแปรห่างนะเป็นถ้าแปรถ้าแปรห่างนะครับ นะฮะ มีคำถามไหมครับ
เป็นหลังคาสังกะสีนี่ยิงใช้ตัวไหน
สังกะสีใช้ตัวนี้ครับเหมือนกัน
เกาะร้อยผ่านลงไปเลย
ใช่ครับก็คือต้องใช้ตัวดอกสว่านนำครับ แล้วก็ถ้าเป็นไม้เนี่ยก็คือเข้าได้เหมือนกัน กินเหมือนกัน ใช้ตัวนี้ยิงเข้าไปนะครับแต่ถ้ามัน ไม่ได้จริงอย่างที่ผมทำไป อะไรนะ ไม้ยูคา ผมใช้ไอตัวเบอร์แปดบล็อกเบอร์แปดนะครับ ที่เป็นน็อตยาวๆอ่ะ ยิงไปเลยครับ
เป็นสัตว์
ตัว L จะวางอยู่บนหลังคาพอดีแต่มันมีลูกยางนะฮะ
อืมอ๋อ
มีลูกยางอยู่นะครับของไม่เอาลูกยางใส่
ยังลงอยู่ใช่
ด้านนี้ไม่ได้ใช้งาน
มันไม่ได้ใช้ครับอันนั้นจะเป็นวางสาย
อ๋อ สายลอดเข้ามาในใน
นี่ครับลูกยางนี้กันน้ำ
ร่องนี้
เนี่ยชีทจะมีลูกยางนี้มาด้วยนะครับ มันจะรองอยู่ใต้อันนี้พอดีนะครับ กันน้ำ ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ยางทนความร้อนสูงมาก
อยู่ได้กี่ปีอาจารย์
ผมติดมาห้าปีก็ยังไม่มียางเลย
ยังไม่รั่วนะ
ใช่ครับไม่รู้ครับ
ไม่ต้องยิงแรปเพิ่ม
ไม่ต้องครับ ถ้ากลัวก็คือแค่ว่าข้างบน
ครับ
แต่ข้างล่างไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนี้จะมีลูกยางอยู่แล้ว
อันนี้เนื้อเดียวกับยางตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้
ไม่เดียวกันนะครับ อันนี้เป็นตัวหลังคาโดยเฉพาะ
ลองลองเคี้ยวดูครับ
เปลี่ยนอะไรนะเอางั้นเลยนะฮะ
อันนี้มียาวกว่านี้ไหมอาจารย์
ตัวไหนครับนี่นะครับ
ตัวน็อตอ่า
มาตรฐานครับเท่านี้
ก็คือตอนนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่ารุ่นใหม่มันจะเป็นหัวแหลม แหลมกว่านี้ จะกินง่ายกว่านี้
ผมใช้เหล็ก stud แทนได้ไหมอาจารย์
แล้วตัดมันจะตามเกลียวไม่ค่อยเข้า
ไม่เข้า
เกลียวมันจะอ่อนกว่านี้แต่ได้ไหมได้
แต่ความแข็งของของเหล็กตัวนั้นคือได้
ได้อยู่ครับ ได้อยู่แต่ว่าน็อตมันจะหายาก
สตัดมันไม่เป็นสนิมวะอันนี้เขากันสนิม
ถ้าตัดต้องดูครับมันตัดหลายเกรด
อ่า
ถ้าตัดปกติมีสนิม
ครับ
อ่าใช่ธรรมดามันจะเป็นสนิม
สมมติผมต้องการ space มันเยอะๆอย่างเงี้ยผมเอาตัวนั้นก็คือได้เหมือนกันแล้วผมเอาตัวนี้
ได้ ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องใหญ่นะครับ
นำ ตัวนี้นำก่อน อ่าครับ
อย่าลืมว่าสตัดเนี่ยมันอ่อนกว่านี้
ครับ
อันนี้ชุบแข็ง
ครับอันนั้นแนวดิ่ง
แข็งมากนะครับ
อ่าฮะ
แข็งแบบแข็งมากไอ้ตัวนี้แข็งแบบแข็งมากเลยครับ
เขียวไม่เข้า
เหล็กสามมิลนะครับตาเกลียวให้ได้อะ สามมิลตาเกลียวเข้าเข้าไปเลยครับ นะครับ ประมาณนี้ตัดได้ได้ครับตัด ไม่ใช่ว่ามันพอสูงมากมันโยกครับ พยายามอย่าติดสูง มันมีเพราะเราตัดมัน เกลียวมันจะลึกกว่านี้พอลึกกว่านี้ปุ๊บ
ครับ
เนื้อเหล็กมันจะบาง เห็นไหมมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีไหมครับ หกเหลี่ยมถ้าเป็นของจีนก็อันไหนก็ได้ มันเป็นนี่นะง่ายง่ายมากเลยบอกเลยง่ายมาก นะครับง่ายมาก นะครับง่ายมากตึงมือง่ายเลยไม่ต้องใช้สว่าน
อืม
หกเหลี่ยมอย่างเดียว เพราะอะไรขึ้นไปปุ๊บเราเอาเนี่ยครับขันหกเหลี่ยมขันนี้ หมุน แล้วก็หกเหลี่ยมขัน อันนี้สะดวกกว่าที่ใช้สว่าน
พกน้อย
ใช่ครับ
ติดอะ
การตกก็น้อย
พก
สำคัญ
ของเอาขึ้นไปให้น้อยที่สุดใช่ไหม
ตกลงเนี่ยหกคนก็ไม่ตาย
อย่าเอาไปเยอะครับ
อาจารย์
ล่าสุดไปติดหลังคา
อาจารย์ไอ้ ตัวตัวของจีนเนี่ยมันจะมีขายทุกแบบเลยว่าตัว L ตัวอะไรเนี่ย
ทุกแบบเหมือนกันครับ ทุกแบบเหมือนกันนะผมเหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อมันมันของ
ครับไม่ต้องห่วงครับทุกบริษัทจะมีเหมือนกันครับ
ออสเตรเลียเลย อ๋อใช่ตัวจีนด้วย
นะครับ ของจีนง่ายกว่าครับบอกเลยนะ
<laughs> ง่ายดิ
อันนี้คือจากประสบการณ์การใช้งานเองนะครับ ล่าสุดไปติดหอพักห้าชั้น หลังคาไตรลอนรู้จักหลังคาไตรลอนไหมฮะ
อ่าครับ
รู้จัก
ไตรลอนจะคล้ายซีแพคไอ้คล้ายๆกับไอรอนคู่แต่ว่ารอนมันมีสามอัน
ครับรอน รอนเบิ้ล
อันนั้นแตกง่าย
ครับ
อืม
เพราะอะไรมันโค้งเยอะครับ ผมทำไงผมก็เอา L ขึ้นไปติดก่อน เสร็จปุ๊บเอาไม้พาดบน L
ครับ
อืม
แล้วเดิน
สบายเลย
กันลื่น
กันลื่น เพราะห้าชั้นนะครับไม่มีอะไรเกาะเลยนะครับห้าชั้น
อืม
ประแจตกปุ๊บหายไปเลย
อืม เฮ้ย
หายไปเลยไม่ต้องเก็บ
สั่งให้กูใหม่
แต่ไม่ safety ด้วย
ใช่ครับก็
สุดยอด
คือต้องระวังให้ดีนะครับต้องมี safety ผมก็ทำ safety ครับใช้เหล็กไอตัวนั่งร้านที่เป็นแบบเหล็กตัวประกับเกาะครับ
อืม
ต่อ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 ขึ้นไปแล้วก็ทำ
ติดตัวเองแล้วก่อน
safety เชือก
ก็เครื่องมือถูกช่วยติดตัวเองแล้วก่อนขึ้นลงง่ายก็คิดค่า
ต้องทำครับ ก็มี
โปรเทคพวกนี้ก็คิดไป
เจ้าหน้าที่ตกหลังคา
อืมอืม
แต่ว่าตกวุบลงไปนะไม่ได้ตกแบบนั้นนู่นนะ
ครับผม
วุบลงไปแต่ safety ไม่งั้นตกถึงพื้น โชคดีมาก
ห้อย
มี safety ต้องมีเพราะว่า
กลางแดดนะแต่ว่ามีแดดมาก
ไม่เคยเพราะว่า
เราต้องซื้ออีกบานปลายอะซื้อนั่งร้านนี่
เก้าทุกเก้านี่ต้องระวัง
ไม่ไม่ก็เช่ามาไม่ก็คิดคอร์สก็ได้
เก้าทุกเก้าบอกเก้าทุกเก้าครับต้อง
ปกติคิดมันก็ไป
ถ้าจะทำ
ระวัง
คิดคอร์สพวกนี้เอา
ซื้อ
นะฮะแค่นั้นเอง
อุปกรณ์นี่ หมดเยอะ
เช่า
ถ้าติดของจีนนะครับอุปกรณ์มีไม่เยอะเลยง่ายมากเลย
สาย safety
แค่นี้กับแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว
อืม
หากินได้แล้ว
นะฮะ
เพราะมันไม่มีอะไรมาก
อืม
แต่ถ้ามีตัวนี้ไอ้ตัวนี้ครับหายหล่นปุ๊บ ต้องตามหาให้ได้
อืม
หกเหลี่ยมหายไปซื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาอย่างเงี้ยเขาบอก ง่ายกว่านะครับผมก็เลยใช้แต่ของจีนอย่างเดียวเลยครับต้องบอกตรงๆนะครับต้องตรงตรงๆง่ายๆเลยนะครับส่วนว่าหลังคาเนี้ยที่เราเห็นเมื่อกี้ที่พูดไปแล้ว มันติดแนวตั้งแผ่นเห็นไหมแผ่นติดแนวตั้งติดแนวนอนได้นะครับ แนวนอนติดยังไง แอร์ปกติติดอย่างนี้ เอาผ้าติดขวางแล้วเอา อย่างนี้ครับตามหลังคาเอียงนี้ แล้วเอารางลงนี้ ตามแนวหลังคาทำไมต้องติดอย่างนี้ เพราะอะไรครับ บางที่ที่มีนก นกพิราบ นกพิราบอะถ้ามันติดอย่างเงี้ยนกมันจะอยู่ใต้นี้ ค้างนกมันจะอยู่ใต้ ถ้าติดแนว ไม่มีที่เกาะ ที่เกาะจะมีแค่นี้แต่มันไม่เข้า ช่วยช่วย ก็มันก็ได้ได้แนวเขาเรียกได้แนว คนอื่นทำแนวตั้งใช่ไหมมาทำแนวนอน
ครับ
แล้วแผงก็นอนเหมือนกันเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย แผงจะเป็นแนวนอนครับถ้าไอเนี้ยตั้งแผงจะนอน ถ้ารางนอนแผงจะตั้ง นะครับ เห็นเนาะ แจท้อก็ถ้าสนใจก็ลองซื้อหาหาซื้อดูครับ ห้าพันกว่าบาท
ใช้ไม่เป็น
นะฮะปรับที่ สิบ ปอนด์นะครับหรือสิบสี่นิวตันเมตร มาตรฐานนะครับปรับ เวลามาถึงปอนด์ปุ๊บมันก็จะ
จุดตัด
ดังกึกกึกกึกนะครับ
นิ่งท็อก
พอดีไม่มีตัวอย่าง นะครับแต่ท้อ
ตลาดมืดที
ไม่ผมหมุนไม่ได้ต้องดึงนี่ออก
ต้องดึงครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง
จับไม่อยู่ครับ
ยังไม่ดังเลย
ไม่ดังครับจับไม่อยู่ครับมันต้องไอ้นี่จริงๆนะครับ นะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ เดี๋ยวก่อนเบรกดีอาจารย์ต้นจะ ให้อาจารย์อาจารย์ในห้อง เดี๋ยวเชิญทั้งฝั่งนู้นเลยนะครับ
นะครับเดินสายก็เก็บสาย